มาพบกับผมอีกครั้งใน No Game Cast Gaming นะครับท่านผู้ชมกับ Touhou Sky Arena ครับหลังจากแปดตัวละครหลักในการ cast นั้นจบไปแล้วต่อไปจะเป็นตัวละครของภาค Hayate อีกสองคนนะครับ นะครับ หลักสูตรเดิมครับ นี่ครับ ผู้สื่อข่าวมายาแห่งจารีชาเมมารุอายะนะครับ ชาเมมารุ ฮ่าฮ่าผมเล่น Type A ครับ
楽しい取材の時間です。
สถานที่เหรอครับ สถานที่ที่เหมาะสมที่ครับคฤหาสน์มารแดงครับ คฤหาสน์มารแดงนะครับ เพลงก็ เพลงนี้นะครับ อ่า Hayate ไลท์อะ ลุยกันเลย
レディーターゲット発見。手加減してあげるから本気でかかってきなさい。
ready go อันนี้คือสายแรกของอายะนะครับ สาย Type A เป็นสายเน้นยิงวัตถุครับ charge spell ของอายะคือ Santa Claus charge spell ของอายะคือ Santa Cross ถ้ายิงธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูจินเซน นี่ ไม่โดนเลยครับแต่ นี่ซานตาคลอสอ้าว โห มีกันด้วย มีกันด้วย มีกันด้วยแฟตฮอตโอ้ นี่เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ชาเมมารุอายะ ตัวละครโปรดของผม แน่นอน ผมชอบมาตั้งแต่มาตั้งแต่เล่น แน่นอนครับ ผมชอบมาตั้งแต่เล่นภาค สิบสองจุดห้า ครับ โอ้จะการทำไมนักหนา อยากรู้ อุ้ยอ่ะไม่โดน โอ้โห โอ้ มันจะอะไรนักหนา มาแล้ว ไปในช็อตโอ้ยโอ้ยโอ้ย <coughs> โทษครับ อ้าว โดนดิ อ้าว อัพโหลดแล้ว โดนเลย โดนแล้วครับ อายาได้ภาพมาอัพโหลดเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหซานตาคลอสเล่นใช้ยากฮะ โอ้โห อีกช็อตหนึ่งแล้วครับ โอ้ไม่โดน โอ้โห ไม่อยากยืดเยื้อครับ แต่ว่า นะครับ ยากครับ โอ้ ตาย อ่าไป perfect fit โอ้โห โอ้โดนลุมโดนลุมโดนลุมโอ้โห โดนลุมครับเมื่อกี้จิโน่ perfect fit ใส่ฮะ ไอ้กูต้องกดด้วยเว้ยไอ้ไอ้แบ็ก โอ้โหระยะห่างเกินไปครับไปถึง รอบหนึ่งโดนแล้วไปเลย
やっぱり取材は足でするものよね。
ตายคู่ครับแบบนี้มีแล้วครับตายคู่
狙われてるターゲット
อ้าว ตายดิตายดิโอ้โหตายดิเออ
いただきました。いい記事が書けそうだわ。
นะครับตกใช้ A แล้วใช้ A นะครับ ต่อไปเล่นใช้ B นะครับ
楽しい取材の時間
โอ้ย อ่าหาคุเกียวคุโรครับ เพลงคราวนี้ผมไม่เลือกครับ ไม่เลือกครับสุ่มเลยครับ ดัมมาคุ
レディーゴー。手加減してあげるから本気でかかってきなさい。
ไฮดรังเก มาครับนี่คือสายถนัดนี่คืออายะ Type B สายถนัดของผมครับ Type A เมื่อกี้จะเป็นการยิงวัตถุออกไปมากกว่าครับ ครับเทคโนโลยี ที่ ที่ผมเล่นให้ดูในการในภาคเปิดตัวนะครับ มีประโยชน์สุดๆเลย อ่ะพระเจ้าช่วย โอ้มีประโยชน์สูงมากครับอ้าว อายะกี่คนโอ้โหสามคน เฮ้ยโคโรชิ อ้าว ชาร์จไม่เต็มครับ เจ๋งโคโรชิ ไม่โดนอ้าว ไฮดังกีครับ เอาเพลงอารมณ์แห่งรักฟ้าหัวใจกว้างใหญ่จิตใจกว้างใหญ่ไพศาลของบิวเรมมาครับ ไม่กับคนเดียวมันนานจังวะซูบาโกะ เฮ้ยซูบาโกะไปกูฆ่าได้ดีกูมีเวลาอัดคลิปจำกัดนะเว้ย โอ้ ตาย
いただき。
เริ่มรำคาญแล้วครับ
まだ終わってないんだから。
逃がさないよ。
โอ้ตาย อย่าหลบได้ไหม
逃がさないよ。
เออ อ้าวโถยไปไม่ได้อีก ว้าไปเลยเทคโคโรชิ
遅いわ。
โอ้อันตรายครับ อ้าวสาย B เดียวกันด้วย สายนี้จะเป็นสายจู่โจมครับ หนึ่งคนแล้วครับ เอา
逃がさないわよ。
อันตรายครับแบบนี้มีมีลุ้นครับมีลุ้น เทโคโรชิ เอา โรเทชันนะ
遅いわ。
สมกับเป็นภาค Hayate จริงครับเพราะเอาตัวละครสายสายธาตุลมมาครับอ่า
いい記事が書けそうだわ。
จบแล้วครับ
東方スカイアリーナ。
อุ้ยจะว่าอุ้ยลืมไปครับ
東方スカイアリーナ。
นะครับ นะครับชาเมบารุ Aya นะครับจะเป็นตัวละครในเรื่องของสายความเร็วครับใช้ A นั้นจะเป็นเรื่องของการยิงวัตถุออกไปเพื่อการโจมตีนะครับ <laughs> ในส่วนของ Type B จะเป็นในเรื่องของสายจู่โจมครับอย่างเมื่อกี้ไงครับที่ผมใช้เทงโคโรชิ ซึ่งเป็นการเข้าหาเป้าหมายโดยตรง ถ้าใช้คู่แฟชช็อตน่าจะดีนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่เช่นเดียวกันนะครับ
東方スカイアリーナ。
จบการ cast ชาเมมารุ Aya แล้วนะครับต่อไปคือ ต่อไปคือจะเป็นตัวสุดท้ายของภาค Hayate นะครับ และเจอกันนะครับ